การใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา เป็นการใช้รูปแบบของสัญลักษณ์เพื่ออธิบายลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้แต่ละชนิด จะต้องมีความหมายที่แตกต่างกัน ซึ่งนิยมใช้ผังงาน Flowchart ในการสื่อความหมายค่ะ ซึ่งการเขียนผังงานก็คือ จะมีสัญลักษณ์ที่ถูกกำหนดไว้เป็นมาตรฐาน โดยแต่ละขั้นตอนการแก้ปัญหา จะมีลูกศรระบุลำดับการทำงาน ซึ่งสัญลักษณ์ของผังงานอย่างง่าย จะมีดังนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างสัญลักษณ์ของผังงานค่ะ
คือตัวอย่างของการเขียนผังงาน เด็กๆ พอจะทราบกันไหมคะว่าสัญลักษณ์แต่ละตัวมีหน้าที่และหลักการทำงานอย่างไรบ้าง ถ้าไม่ทราบเราไปเรียนรู้พร้อมๆ กันเลยค่ะ สัญลักษณ์ที่1นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นหรือจบการทำงาน หมายถึงแทนจุดเริ่มต้นหรือจุดจบของโปรแกรมหรือการทำงาน ต่อไปสัญลักษณ์ที่2 การปฏิบัติงาน เป็นสัญลักษณ์ใช้แสดงคำสั่งในการประมวลผลหรือกำหนดค่าให้กับตัวแปร ต่อไปคือสัญลักษณ์ที่ 3 การรับและแสดงผลข้อมูล เป็นการแสดงการอ่านข้อมูลจากหน่วยเก็บข้อมูล หรือหน่วยแสดงผลลัพธ์จากการประมวลผลออกมา ต่อไปเป็นสัญลักษณ์ที่ 4 คือสัญลักษณ์ของการตัดสินใจ เป็นการตรวจสอบเงื่อนไขเพื่อการตัดสินใจหรือ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไปสัญลักษณ์ที่ 5 จุดเชื่อมต่อ แสดงจุดเชื่อมต่อผังงานภายใน หรือเป็นที่บรรจบของเส้นไหลงาน และสุดท้ายนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของทิศทาง แทนทิศทางลำดับขั้นตอนการดำเนินงาน ตามทิศทางของลูกศรที่ปรากฏ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูได้สอนเกี่ยวกับการใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ